วันนี้เราอยู่กับ Xiaomi 17 Pro นะครับ ก็เป็น flagship รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Xiaomi นั่นเองนะครับ ได้รับความนิยมมากในจีน เพราะว่าเรื่องของดีไซน์เอ่ยเรื่องของหน้าจอหลังเอ่ยนะครับ เรามาแกะกล่องดีกว่า ซึ่งด้านในก็จะมีอุปกรณ์เสริมต่างๆ แถมให้ครบเหมือนเดิมนะครับ อย่างหัวชาร์จ 100 วัตต์ แล้วก็มีสาย USB Type C แถมให้นะ รวมถึง Hard Case นะครับที่เอาไว้สวมใส่ แล้วก็มีตัวเครื่องอย่างที่เห็นมากับหน้าจอขนาด 6.3 นิ้วนะครับ เป็นจอ AMOLED M10 ตัวใหม่เลยนะครับ ความละเอียด 1.5K 120 Hz ลดแสงสะท้อนคมชัดและขอบบางมากๆ บอดี้บางแค่ 8 มิลนิดๆนะครับ วัสดุเป็นอลูมิเนียม ซึ่งงานประกอบอะไรต่างๆ ก็ดีตามสไตล์ flagship นะครับ เรื่องของฝาหลังต้องบอกว่าสวยงามทีเดียวนะ มันมีให้เลือกอยู่หลายสีเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเลือกสีตัวสีเขียวมานะครับ ก็เป็นสีไฮไลท์สีหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับหน้าจอหลังขนาด 2.7 นิ้วนะครับ ก็สามารถใช้งานเป็น preview กล้องได้นะครับ สามารถควบคุมได้อะไรต่างๆ ได้หมดเลย แล้วก็มีwidget แจ้งเตือน ซึ่งในไทยส่วนใหญ่จะไม่ได้รองรับ service จีนนะครับ และเช่นเดียวกัน game mode เนี่ยอาจจะใช้งานได้เฉพาะในจีนนะครับสำหรับเคสจอยสติ๊กของเขานะสำหรับระบบมากับ HyperOS 3.0 บน Android 16 การใช้งานต่างๆ ก็เรียกว่าโคตรลื่นนะครับ ต้องบอกว่าลื่นจริงๆสำหรับการใช้งานแบบทั่วไปนะครับ เข้าแอป เข้าออกแอปอะไรต่างๆนี่ถือว่าทำงานได้เร็วมากๆ เรื่องสเปคมากับ Snapdragon 8 Elite Gen 5 เป็นตัวล่าสุดแรมสูงสุด 16 กิกความจุสูงสุด1 เท test AnTuTu ประมาณ 3 ล้านหน่อยๆนะครับ ซึ่ง 4 ล้านนี่ผมว่าเป็นไปไม่ได้ ส่วน Storage เป็น UFS 4.1 นั่นเองนะครับ ฟีเจอร์ AI ต้องบอกว่ามาครบจริงๆ ตามสไตล์ Xiaomi เขานะครับ แต่ Voice Assistant เนี่ยจะใช้งานได้เฉพาะในจีนสำหรับเสี่ยว AI นะครับ แล้วก็มี AI อื่นๆนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะเหมือนแบบ global ROM เลย แต่เขาใช้เซิร์ฟจีนนะครับ ซึ่งบางอย่างอาจจะใช้ไม่ได้นะ แต่ AI Writing เนี่ยใช้ได้นะครับ ก็คือเราโยนหัวข้อไป แล้วมันจะคิดพวก task พวก list อะไรต่างๆ มาให้เลยนะครับ แต่เราต้อง prompt มันละเอียดนิดหนึ่ง แล้วก็มี creativity นะครับ เป็นพวกแต่งรูปอะไรพวกนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ อย่าง AI Sky เนี่ยได้ใช้บ่อยเพราะว่าฟ้าบ้านเราฝนตกบ่อยนะครับ ใช้ตุงฟ้าได้นะครับ อันนี้ใน global ROM ก็มีเหมือนกันนะ ในเรื่องของกล้องมากับ 50 ล้านพิกเซลทั้ง 3 เลนส์นะครับสำหรับรุ่น Pro เป็นเซนเซอร์ 950L นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ดีทีเดียว คือฟีเจอร์ใน Pro กับ Pro Max เนี่ยจะเหมือนกันนะครับ ก็สามารถ ถ่าย Ultra Wide ได้นะครับ มี crop ซูม 2 เท่าแล้วไป 5 เท่าเลยนะครับ กับ crop เป็นไฮบริด10 เท่านั่นเอง อันนี้ Periscope เขาเนี่ยค่อนข้างฉลาดนะครับ คือมันเป็นโมดูลใหม่ที่บางลงนะครับ แล้วก็ใช้งานวิดีโอ 4K สูงสุด 120 เฟรม หรือ 8K 30 ก็ได้นะครับ ถ่ายได้ยัน Periscope เลยสำหรับ 4K 60 นะครับ มีถ่าย Log ถ่ายอะไรด้วยสำหรับมือ Professional อะไรต่างๆ เรื่องของการใช้งาน Fast Shot ผมชอบมากนะ เพราะว่ามันเป็นโหมดที่เปิดมาแล้วเล็งถ่ายเล็งถ่ายเล็งถ่ายนะครับ เหมาะกับการ snapshot อย่างรวดเร็ว ประมาณนี้นะครับกับ Xiaomi 17 Pro อาจจะไม่ได้รีวิวรายละเอียดนะครับมันเป็นเครื่องจีนบางอย่างก็ใช้ในไทยไม่ได้นะครับอย่างเคสเกมบอยเนี่ยเสียดายนะก็รอดูนะครับว่า Global ROM จะขายเมื่อไหร่นะครับก็คาดว่าจะเป็นต้นปีหน้า